คุณกำลังอยู่กับ Runner Journey
อย่าง yellow
สีเหลือง
<laughs>
แล้วตอนนี้ผม
อยู่ๆก็ดึงดราม่าซะงั้น
<laughs>
เสร็จยัง สวัสดีครับ
เรื่อง
เสร็จพอดี นี่คือทำอะไร
สวัสดี
stride
สไตร์
โอ้โห
เพราะว่าต้องให้รอบขา มันชิน กับที่ จะแข่ง
รอบขาเท่าไหร่
รอบขาถ้าเกิดแข่งก็ตกอยู่ที่ประมาณ170เอ้ยไม่170ปลายๆ180ครับ
โอเค คุณกำลังอยู่กับ Runner
เจอผม
<laughs>
แบงค์ครับ หรือว่า
Runner เจอแบงค์ครับ
<laughs>
ก็เจอรอบสอง
ครับ รอบสองครับพี่สวัสดีอีกรอบครับ
วัน นี้ คุยจริงจัง
จริงจังจะพยายามมันจริงจังนะพี่
ไม่เล่นมุก เพราะว่าเราต้องเพจนี้เป็นเพจสาระ
โอเค
คำถามแรก
ครับ
ตอบได้นะ
ครับ
คำถามแรก อ
ตามยังพี่
ย่างภาษาอังกฤษเนี่ยได้ไหม
ได้พี่
อย่าง yellow
สีเหลือง
<laughs>
<laughs> จะเฮ้ยพี่แบบนี้ดีกว่าพี่ได้ภาษาฝรั่งเศสปะ
อย่าง ฮะ ได้
ได้ จริงๆอ่ะพี่รู้คำเดียวพี่สื่อสารภาษาฝรั่งเศสได้ทุก conversation เลย
ยังไง
พี่รู้แค่สวัสดีอะไรพี่
บองชู
แล้วถ้างูอ่ะ บองล้า
บอง <laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วถ้าเกิดเมีย
โอเคบองละ
แล้วถ้าเมียไม่พอใจอ่ะ
เมียไม่พอใจคืออะไร
บ่องหู
บอง
<laughs> มีอีกมีอีกมี
โอเคบองหูโอเค
<laughs> มี อ่า อันนี้ปกติถ้าเกิดเดินทางโดยสวัสดิภาพ บ่องโวญาติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอะไร
ไอ้เหี้ยกลับละ
บ่อง
<laughs> บองโวยาร์บองโวยาร์
อย่า ใช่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 
โอเค โอ้ยนี่คือไปหามุกมาสำหรับมาทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้ใช่ป่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ได้หาพี่ <laughs> ก็ทุกวันนี้ feed อะ feed ที่เข้ามาหาผมอะก็มีแต่อะไรพวกนี้
อ๋อว่าเรายุ่งอะไรกับพวกนี้อยู่
ใช่ ใช่ครับแล้วบางทีคนที่ตามผมเขาก็ส่งมาให้
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่น่ารักน่ารักครับ
มีมุก มีมุกไหนที่แบบว่าเขาอยากให้เราเล่นอ่ะเออ
<laughs> โหมุกเมียตบหัวนี่พี่ โอ้โหโคตรมีแต่คนชอบ
ชอบ แล้วเมียตกหัวจริงไหม
ตบจริง ตบจริง
เหรอ
แล้วเมื่อก่อนอ่ะเมียไม่ชอบเข้ากล้องใช่ป่ะ
เออ
แล้วพอผมเริ่มเอา ภรรยาแล้วกันเนาะ
เออ
ภรรยาเมียก็ได้อะเมีย มาเข้ากล้อง
มาเล่นด้วย
เล่นด้วยตอนแรกก็ไม่ พอไอ้คลิปตบหัว
เออ
มันค่อนข้างไว
ได้รับการยอมรับ
ได้รับการยอมรับโอ้โหชอบเลย โอ้โห เดี๋ยวนี้ชวนนะไม่มีปฏิเสธ
เออ
แล้ว
ก็เป็นพ่อบ้านใจกล้าแนวนั้น
ประมาณนั้นพี่ประมาณนั้น
วันนี้เราจะคุยเรื่องรองเท้าที่ขอเมียด้วยปกติต้องซื้อให้เมียหรือขอเมียหรือยังไง
เอาความจริง
เอาความจริงดิ
ความจริงนะความจริงถ้าเป็นเรื่องเงินไม่ว่าซื้ออะไรก็ตาม
อ่า
จะแยกกัน เพราะว่า
อ่า
ส่วนหนึ่งเขาก็มีรายได้ของเขาเราก็มีรายได้ของเรา
อ่า อ่า
ก็จะแบ่งส่วนกันส่วนที่แชร์กันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวอะไรพวกนี้พี่
อ่า โอ้
อืมใช่ใช่
พี่ว่าคนอยากรู้ว่าแบงค์ เนี่ยทำอาชีพอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะทั้งเรื่องชีวิตเรื่องวิ่งเรื่องอะไรเนาะรวมถึงสอนตารางตารางของ
<laughs> ได้
แบงค์เขาเรียกว่าอะไรครับ
<laughs> ผมใช้ Math Principle Math Method ในการ adapt เข้ากับตารางการซ้อมของผม
อ่ะคุยเรื่องชีวิตหน่อย เขาเห็นใน TikTok ในอะไรอย่างเงี้ยร่าเริงนู่นนี่แต่ว่ามีงานมีการทำใช่ไหม
มี ทุกวันนี้นี่
<laughs> ทำอะไรทำอะไร
<laughs> บางคน ก็เป็นพนักงาน full time ครับ อยู่ใน ทำเกี่ยวกับอยู่ในแผนก corporate financial services แต่ว่างานที่ทำอ่ะ
เอีย
มันจะ rotate ทุกๆ 2 ปีประมาณเนี้ย ซึ่งตอนเนี้ย assignment ผม assignment ใหม่อะยังไม่ได้ assign แต่ assignment ล่าสุดทำเกี่ยวกับpayroll ดูประเทศ Scandinavian
เอีย
countries yeah
โอ้แสดงว่าภาษาอังกฤษก็ได้
ได้
อย่าง yellow
สีเหลือง
<laughs>
<laughs> ภาษาฝรั่งเศสก็ได้
โอเคอ่ะแปลว่าเราก็คุยเดี๋ยวนะมันหน้า job description มันคืออะไรวะไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
มันทำงานเกี่ยวกับอะไร finance
ใช่ Finance Accounting ครับ คือ มันเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับน้ำมันครับ ซึ่ง คนที่อยู่ข้างในอ่ะ เรา skill set คือเราต้องแบบ ปรับตัวได้เรียนรู้ได้ เขาจะ rotate เราไปฟังก์ชันต่างๆ บางทีอาจจะ rotate ไปในฟังก์ชันที่ไม่ได้เกี่ยวกับที่เราจบเลยก็เป็นไปได้
เราจบอะไรมา
ผมจบ Finance ใช่
อ๋อก็คือเกี่ยวกับการเงินนู่นนี่ดู account อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ accounting
accounting
Finance
ที่ปรึกษาเงี้ยเหรอหรือ
ไม่ใช่ครับเป็น
อายกตัวอย่างให้เห็นภาพสมมติว่าเป็น พนักงานดับเพลิงเนี่ยเขาก็ต้องดับเพลิงอ่ะไอ้ finance เนี่ยเขาทำอะไร
มันจะมี Finance กับ Accounting
อ่า
Assignment ล่าสุดผมดูเกี่ยวกับ Accounting แล้วก็
อ่า
ensure ว่าrecord ต่างๆ ที่ book เข้าไปให้กับบริษัท หรือว่า ensure ว่า cash flow ต่างๆ ที่อยู่ในบริษัทไม่ว่าจะเป็น within the country
อ่า
across countries อะไรพวกนี้มันถูกต้องเพื่อที่ผลสุดท้ายแล้วอ่ะ
อ่า
อยากให้ financial statement อะออกมาถูกต้องใช่
อ
นั่นคือหน้าที่
ืม
ของเราคร่าวๆ
เอาล่ะ ก็เป็นว่ากูก็ไม่รู้อยู่ดีว่าทำอะไร <laughs> เอาเป็นว่าเกี่ยวกับเงินการเงินแหละ
<laughs> ใช่ใช่
ในระดับนานาชาติ
ใช่แต่เคย
นะหูย
ทำ consult ด้วยนะ เคยทำ marketing ด้วย
อ๋อเหรอ
เคยแม้แต่ออกไปขายซาลาเปาหน้าโรงเรียน ก็ทำมาแล้ว
โหนี่มันชีวิต ต่อสู้เนาะเป็นคน ภาคใต้เหรอ
คนตรังครับคนตรัง
คนตรังนะอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวนะ
พี่พาผมมัน <laughs> มาที่ไหน
เรา เรากูหาทางออกไม่ได้วะเดี๋ยวนะตอนนี้เราอยู่ที่สวนรถไฟพาแบงค์มาแบงค์ก็มาวิ่งแถวนี้แหละถูกไหม
ใช่ใช่ครับพี่เดี๋ยวอยู่แถวนี้แหละ
อ่า เฮ้ย พี่ว่าเราออกก่อน
ใช่ <laughs>
<laughs> อ่ะคุยต่อก็ทำไฟแนนซ์แต่งงานแล้ว
ใช่ครับ
กำลังจะมีลูกไหม
อ่ายังครับพี่มีหมาตัวหนึ่งโหแค่นี้ก็
มีมา
โหเอาเวลาไปเยอะแล้วนะถ้าเราเลี้ยงแบบใส่ใจอ่ะ
แต่เราก็แบ่งเวลาวิ่งยังไงครับหมายถึงว่า
วิ่งเฉพาะเช้าครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าบางวัน double ที่มีซ้อมเย็นก็จะพยายามรีบรีบเคลียร์งานให้เสร็จ
ก็คือซ้อมสองมื้ออย่างเงี้ยเหรอเออ
แล้ว สองมื้อครับ รีบเคลียร์งานให้เสร็จแล้วก็มาซ้อมต่อ
อ่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปคุยตารางซ้อมจริงจังสูตรการซ้อมเนาะแต่ว่าคุยเรื่องส่วนตัวอีกนิดหน่อยอ่ะ
ได้พี่เยอะก็ได้นะ
ไปมาไปไงมาไงเอ้ยเห็นว่าเป็นนักบาสใช่ไหมในคลิปที่แล้วที่เราคุย
ใช่
ตัวจังหวัดเลยเหรอ
ตอน
ตัวจังหวัดหรือตัวเขต
โอ้เขตนี่ถ้าพูดถึงเขตนี่มันต้องนานมากแล้วนะพี่
อ๋อเหรอ
ใช่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมีคำว่าเขตกันแล้วพี่
เหี้ยกูแก่ไง อ่าโอเคเขาไม่มีเขตเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนอะไรวะ
เปลี่ยนจังหวัดภาคอะไรเงี้ยผมเคย
ภาคเหรอ อ๋อเหรอ กีฬาเขตเคยได้ยินไหมกีฬาเขต
โอ้โห โหสมัยไหนพี่
โค้ก โค้กครับเคยได้ยินไหมโค้กครับ
โหสมัยพ่อผมยังแบบว่า <laughs> ยังไม่จีบแม่หรือเปล่า
เฮ้ยตอนนี้อายุเท่าไหร่
<laughs> 30ครับเดือนนี้30 เต็มครับ
เฮ้ยเราก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่หรอกห่างกันโอ้โหเหี้ยห่างกันเยอะว่ะอ่ะ
เฮ้ยแต่พี่35ป่ะ
38
เอ้ย
<laughs> ขอบคุณอ่ะคุยกันต่อเรื่องบาสไปจริงจังกับบาสขนาดไหนอ่ะ
เออเคยได้แชมป์จังหวัดสองสมัยแล้วก็ติดตัวเยาวชนจังหวัด
โอ้ ตรัง
ตรังครั้งหนึ่งแล้วก็จริงๆเวลาพูดก็จะพูดแค่นี้แหละเพราะว่าถ้าพูดต่อก็คือตกรอบแรกตกรอบแรก
อ่า <laughs> เฮ้ยเราเป็นตัวแทนของจังหวัดถือว่าเยี่ยมแล้ว
อืมแล้วก็ไปเรียนแล้วก็ติดตัว มหาลัยเป็น
อ่า
ก็จะพูดแค่นี้เหมือนกันถ้าพูดต่อก็จะบอกว่าสำรองเพราะตัวจริงแม่งฝรั่งหมดเลย
อ๋อเรียนเมืองนอก
ใช่ครับได้ทุนไปเรียน
แล้ว เราเรียนที่ไหน
เรียนที่เนเธอร์แลนด์
เฮ้ยไอ้ red light red light ได้ไปป่ะ
โหไปมาหมดแล้วพี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า <laughs> เฮ้ยเราไม่ควรคุย red light นะ
ไม่แต่ไม่เคยเข้าแต่
<laughs> เฮ้ยไม่เคยเข้าเหรอ
แต่ไปสำรวจมาหมดแล้ว
<laughs> red light ฮะเออแล้วก็ โอ้แต่สมัยนู้น
โอ้
สมัยนู้นนี่ น่าจะแบบว่าเสรีนะ
โหดี โหดีพี่คือ จะบอกว่าหอพักที่ผมอยู่ตอนนั้นอ่ะ
อืมอืมอม
ข้างล่างอ่ะเป็น coffee shop
อ๋อ
coffee shop ของเนเธอร์แลนด์ก็คือ
ปุ้น
เชีย
อ่า
<laughs> แล้วผมก็เหมือนเป็น second smoker ซัม
อ๋อ
อ่าใช่ จะว่าอย่างนั้นก็ได้เนาะ
แล้ว
เพราะ
เราได้วิ่งไหมออกกำลังกายที่เนเธอร์แลนด์ไหม
โอ้ เน้นบาสแต่ก็จะออกกำลังกายตลอดยิ่งช่วงสอบยิ่งออกกำลังกาย
อ่าทำไมอ่ะ
มันเครียด
เครียดอืม
เครียดเพราะว่าเราผมได้ทุนไปเรียนแล้ว มันเหมือนเป็นความกดดันที่ว่าเฮ้ยมัน
ต้องดี
ต้องดีอะไรเงี้ย
เฮ้ยอยู่อัมสเตอร์ดัมเหรอ
อ่าอยู่เคยอยู่รอตเตอร์ดัมไปเรียนที่เบนโลมาฝึกงานที่อัมสเตอร์ดัม
อ่า อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็จบ
ก็ขี่จักรยาน
โอ้ขี่จักรยาน
เมืองจักรยานนะ
ขี่จักรยานตลอดพี่
อ่า
เดินตลอดขี่จักรยานตลอดแล้วก็ ว่างๆก็ไปเล่นบาสเขามีกิจกรรมอะไรก็ทำตลอด
อืม ก็เป็นเมืองที่โหน่าประทับใจอยู่กี่ปี
โอ้ ผม5 ปี6ปีปตรีครับปตรี
เหรอ อ้าวแล้วอย่างนี้ก็คุยภาษาดัตช์ได้ดิ
อ๋อผมเรียนคอร์สภาษาอังกฤษ <laughs> เอ่อ
แล้วคุยภาษาดัตช์ได้ไหม
เมื่อก่อนอ่ะพอฟังรู้เรื่องพอแบบสื่อสารได้นิดนึงตอนนี้ก็ได้แต่แบบ
อ่า
ik hou van jou อะไรเงี้ย
แปลว่า
I love you back
ตี <laughs> แล้วถึงไหมไปถึงไหม
ฮะ
ไปถึงไหม
หมายถึง
ถึงดัตช์ไหม
เคยจีบ
อ๋อ
ไม่ติด โห
<laughs>
อย่าว่าแต่ไม่ติดเลย
ทำไมอ่ะ
แม่งไม่สนไม่แต่หางตา
เอา
โหเศร้ามาก
Asian เหรอ เขาไม่ชอบ
อะ
Asian style เหรอ
ผมว่า เรา ดูอาจจะดูแบบภาพลักษณ์แบบหน่อมแนมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฝรั่งเขาจะ
ในสายตาเขาอะ ผมว่าเขาดูแบบ
นะ
strong แล้วก็เป็น independent woman อะไรพวกเนี้ยพี่
อ่าอ่าอ่า
อืม
เขาแบบ อิสระมาก
อิสระอิสระ
ผู้หญิง ดัตนะ
ใช่ใช่
ดัตนี่ก็คลองเยอะถูกไหม
เยอะเยอะคลองอัมสเตอร์ดัมแต่ว่าจบมาก็เมื่อก่อนดัชตรงนี้
อ่า
Dutch rich
<laughs> เนี่ยกูก็รออยู่แหละมุกเนี่ย <laughs> ภาษาดัตพูดไม่ได้แต่
<laughs> ฟังออกบ้างตอนก่อนหน้านั้นเรียน2 ปี
อืม
ก็พูดได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืมโหย
อืม
นี่เราอยู่ทีมโฮก้าใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งมาอยู่ได้3
วัน
เดือน
ทีมโฮก้านี่เขารวมแบบว่า ไฮโซเลยอะ
หน้าตาดีเหรอ่ะหน้าตาดีเหรอ
หน้าตาดีก็ประมาณนึงอะ
<laughs>
ไฮโซหน้าตาดีอย่างคุยกับน้องแพรอย่างเงี้ยเออน้องแพร
โอ้ยผมไม่ไฮโซพี่อ่าจริงๆทุนที่ได้เป็นทุนเปิดโอกาส
แล้ว อ่าก็เราเด็กตังเด็กตังที่ไป
ใช่ ใช่เป็น
มีโอกาสไปที่นั่น
ใช่ใช่อะเป็นทุนเปิดหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนอืม
อืม อ่ะไหนไหนมา Runner Journey มันต้องมีภาษาแบบคุณกำลังอยู่กับ Runner Journey ภาษาใต้หรือภาษาดัตช์ภาษาดัตช์ไม่ได้เนาะ
อ่า
คุณกำลังอยู่กับ Runner Journey
เดี๋ยวขอวอร์มก่อนนะไปเลย คุณ
ทำไมมึงต้องวอร์มทำไมมึงต้องวอร์มเป็นภาษาที่บ้านไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่
<laughs>
เอาวอร์มลิ้นเหรอ
คุณ กำลังอยู่กับ
ไม่ถึงอ่ะไม่ทองแดงอ่ะ
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง runner มันเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งข้อจูนแป๊บหนึ่ง
<laughs>
คุณกำลังอยู่กับ runner journey เออ
โอเค
เนี่ยเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะพร้อมนะ ให้นึกถึงคนที่บ้านที่ตรังนะครับหนึ่งสองสาม
คุณกำลังอยู่กับ runner โอ้เนอร์ซะงั้นแป๊บหนึ่ง run คุณกำลังอยู่กับ runner journey
<laughs>
อายา
เออคนตรังเขามีสำเนียงที่ต่างกับคนใต้ยังไง
จะเป็นออก ห้าวๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นตังพัทลุงนครจะเป็นอะไรที่มันดูห้าวๆวงผาง
นครจะดุหน่อยนะนคร
ดุหน่อยครับ
ดุดุลุยลุยนะ
ใช่ใช่
ห้วนห้วน
ใช่ก็จะเป็น เหมือนบางทีเราพูดเสียงดังพูดแบบผงผางแต่
อืม
จริงๆมันเป็นแค่ธรรมชาติของเราใช่จริงๆเราค่อนข้าง
อ่า จิตใจดี
จิตใจดี
อ่าโอเคคุยเรื่อง คอนเทนต์บ้าง ดังมากฮิตมาก โดยเฉพาะใน TikTok พี่โพสต์ไอ้คลิปที่เราคุยกันไปอ่ะโอ้โห feedback กันแบบโอ้โหถล่มทลายชอบมากขำนู่นนี่รอขำเลย
<laughs>
อะไรทำให้เราถึงคิดที่จะทำแก๊กอ่ะเออคือบางคนเขาก็จะทำแบบว่าสอนนู่นสอนนี่หรือแบบ อะไรเกี่ยวกับวิ่งใช่ไหม
อ๋อ
ทำไมเราถึงเป็นฉีกมาแบบ เฮฮา
ไม่ เมื่อก่อนถ้าพี่ไปดูคลิปแรกๆอะสอนมีความรู้แบบ
อ๋อ
รู้สึกไม่เป็นตัวเอง
อ่า
มันเหมือนแบบมันเหนื่อยในการทำมีความรู้แล้วก็ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่า เริ่มแบบว่า ไปเจอคลิปใน YouTube คลิปหนึ่ง
อ่าคลิปนั้นคือ
ชื่อของสตีเวนฮี จะเป็น comedian ที่เป็น
อ่า
Chinese American แล้วเขาชอบพูดอะไรเวอร์เวอร์แล้วผมว่าเชี่ย
อ่า
ได้ว่ะ
เออเราเลย
ผมว่าไอ้นี่มันพี่ชายเรานี่หว่าอะไรเงี้ย
<laughs>
เอาผมก็ ลองเอามาทำดู
อ่า
ลองเอามาทำดู EP แรกก็แบบเฮ้ยจากเมื่อก่อนแทบไม่มีคนคอมเมนต์
เออ
คนเริ่มมาคอมเมนต์อะไรเงี้ย
EP แรกทำเกี่ยวกับอะไรวะ
EP แรกพูดมั่วเลยพี่
อ๋อเหรอ
ใช่พูดว่าแบบ เนี่ยเมื่อก่อนอะเราแบบว่า ซ้อมใช่ไหมไปเอ้ยไม่เชิงซ้อม เราไปโรงเรียนใช่ไหมเราต้องขึ้น up hill then down hill like
อืม อ่า เออ
3-4 กิโลเมตรกว่าจะถึงโรงเรียนคือมันลำบากมากอะไรเงี้ย โอ้โหกว่าจะมีวันนี้ พ่อนี่บางทีแบบโอ้โหส่งเราที่ท่าน้ำแล้วแบบมองตาเราด้วยความสงสารลูกเราก็ต้องว่ายน้ำไปเรียนอะไรเงี้ยคือพูดไปเรื่อยพี่
คือพูดไปเรื่อยอ่ะพูดเฮฮาไปเรื่อย
ใช่
แล้วอะไรเราเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วถูกไหม
แล้วก็ คือ
นี่คือตัวเราเลย
จริงๆก็แบบนี้พี่
อยู่บ้านก็อย่างนี้
ทุกวันนี้เมียไม่ค่อยฟังเรา
แล้วอยู่กับ ครอบครัวอยู่กับพ่อแม่อะไรเงี้ยตอนนี้วัยรุ่นก็เป็นอย่างนี้
แบบนี้ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ก็เป็นประมาณนี้แหละพี่แต่มัน
แปลว่า ถ้าเป็นตัวเราเนี่ยมันจะยั่งยืนเป็นคอนเทนต์ที่ยั่งยืน
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม
ผมลองมาหลายอย่างทำเพจทำ YouTube
อืม
มันรู้สึกว่ามันไม่คลิก
อ่า
มาคลิกกับทำครั้งนี้นี่แหละ
อ่า
แล้วมันก็ทำได้เรื่อยๆมันก็จะมีบางช่วงที่หมดไฟบ้างรู้สึกแบบ เอ้ย มันใช่ไหมอะไรเงี้ย
มันทำไปได้อะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
แล้วก็พัก ใช่ก็พัก แล้วก็มันก็จะมีพี่บางคนที่มาเห็นบางช่วงเฮ้ยแบงค์ช่วงนี้ไม่ค่อย เหมือนโพสต์น้อยลงหรือว่าแววตาไม่สดใสเหมือนเดิมเขาจะมีทักมาให้กำลังใจบ้าง
อ่า เออเออเออ อ่า สิ่งที่เราได้จากการทำคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยกับแฟนๆเงี้ย
อืม
อะไรที่เรารู้สึกประทับใจอ่ะ
โหพี่วันนั้นผมขนลุกเลยอะ ปวดขี้
<laughs> กูกำลังซึ้ง กูกำลังขนลุกกูกำลังขนลุกอ่ะเอา
มีน้องจริงๆหลายคนทักมาในลักษณะเดียวกันว่าเขารอคลิปเราลงแล้ว
อ่า
เหมือนเขาบอกว่าเหมือนเขากลับมาจากทำงานเหนื่อยๆแล้ว
เออ
มันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เขายิ้มได้ในหลังจากที่ทำงาน
เออ
หรือไม่ก็มันจะมี
เออ
น้องทักมาบอกว่าเออพี่ผมอยากวิ่งได้แบบพี่อะไรเงี้ยวิ่งแล้วมันดูมีความสุข
อืม อืม
ผมอยากแบบผมไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแต่เห็นพี่ผมอยากออกอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย เชี่ยคลิป ไร้สาระของเรามันมีพลังขนาดนั้นเลยวะ
เออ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 
<laughs> แล้วก็จะมีแบบ พี่ที่รู้จักบอกว่าเออคนรู้จักเขาบอกว่า <coughs> เขาดูแล้วเขาแบบ ยิ้มได้อะไรพวกนี้อยากให้ลงบ่อยๆอะไรเงี้ยมัน
อ่า ดูแล้วมีความสุข
ใช่ใช่ใช่
อืม ซึ่งพี่คิดว่าทุกคนเห็นตรงกันนะ ว่าเออมันเพลิน มันแตกต่างแล้วมันก็ มันให้ความสุขอ่ะให้ความเพลินอ่ะเออพี่ก็ชอบดูแล้วก็ไอ้มุกอะไรพวกเนี้ยอย่างที่เราคุยกันคราวที่แล้วอ่ะมันมีตันไหม
อืม มี
แล้วเวลาตันทำไงวะมุกอ่ะอย่าง Yellow อะไรเงี้ยมีต้องไปเอาของเขามาดัดแปลง
ถ้าตันจริงๆ ก็ปล่อยให้มันตันพี่
อืม
ก็ปล่อยมันไป
อืม
เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เราฝืนไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามในชีวิตมันจะทำให้เราตันเข้าไปอีกมันจะเป็นไซเคิลที่ไม่ healthy กับเรา เราก็ให้มันตันไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ผ่านไปเดี๋ยวก็คิดได้เอง
โอ้ เฮ้ยนายเป็นคน มีของนะเนี่ยแบบเออคุยแล้วแบบว่า
ผมเคย หยุดทำงานไปปีหนึ่งเพราะว่ามีปัญหาด้านจิตใจ
จริงเหรอ
แล้วเป็นปีที่ผมตกผลึกอะไรหลายๆอย่างในปีนั้น
เฮีย
แล้วตอนนี้ผม
อยู่ๆก็ดึงดราม่าซะงั้น
อืม
เอาคุยได้คุยได้
ได้
มันอะไรมันดิ่งเหรอหรือไง
ใช่ไหม ดิ่งมากผมว่าถ้า ผมปล่อยตัวเองไปอีกนิดอ่ะผมมีความคิดที่จะแบบ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อย่างแบงค์เนี่ยนะแบบ
ใช่ใช่
ดูแบบเอ้ย
เป็นปีที่ สุดที่สุดในชีวิต
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
มันมีเรื่องงานเรื่อง ครอบครัวคนรอบตัวหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวเรารู้สึกว่าเราอยู่ในที่ที่เราไม่เป็นตัวของตัวเอง
อืม อืมอืม
รูทีนที่ไม่ใช่เราผมจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายทุกวันเราเลิกงานค่ำไม่เห็นตะวัน
อืม อืม
มันก็จริงๆ ถ้าพูดกันตามหลัก science มันก็จะมีเรื่องของฮอร์โมนนะพี่ถ้าเราไม่เจอแดดเลยมันก็
เออเอออ่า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 
จะมีผลทำให้เราเสี่ยงที่จะไปแนวเศร้าๆมากขึ้นอะไรเงี้ย
เจอนี่คือไปอยู่ท่ามกลางแสงแดดถูกป่ะไม่ใช่แบบว่านั่งอยู่แล้วเปิดหน้าต่างอย่างเงี้ย
ไม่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 ใช่แบบนั้นไปแสงแดดธรรมชาติ
ไม่ใช่
หรือไม่ก็ใช่ประมาณนั้นมันเป็น
ออกกำลังกาย
routine ของผมอยู่แล้วซึ่งผมพอหยุดตรงนั้นไปมันก็ ทำอะไรอยู่ว่าชีวิตอะไรเงี้ย
พี่ว่าหลายคนเป็นเหมือนกันก็คือเหมือนหนูถีบจักรตื่นมาแล้วก็ไปทำงานแล้วก็ว่าจะวิ่งวิ่งอ่ะเหนื่อยไม่เอาละ
อืม
วนอยู่อย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้มันออกจาก วัฏจักรที่มันเหมือนหนูถีบจักรกับชีวิตยังไงยังไงแบงค์ทำไง
อ๋อ ตอนนั้นใช่ไหม
อืม
ผม เป็นคนหนึ่งที่โชคดีที่ผมยังรู้ตัวเองอยู่ว่า เรารู้สึกอย่างนี้
อืม
เรารู้สึกยังไงนะช่วงเวลานั้น
อืม
แล้วเราก็นั่งเขียนว่า
อืม
เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ที่เราเป็นอะทางออกจริงๆมันคืออะไรคนส่วนใหญ่ รู้ทางออกแต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงแม่เราไปหาทางออกนั้น
อืม
อาจจะเป็นความกลัวบางอย่างสมมติว่าพี่หนุ่มเขียนเดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อน
อ๋อ แบงค์เขียนเลยเหรอ
เขียน ช่วงที่ดาวมากๆไปพบจิตแพทย์ด้วยเราก็เขียนว่า
เขียนว่า อ่า
list ออกมาว่าอะไรที่ทำให้เราเป็นอย่างนี้
อ่า
เราทำอะไรกับปัจจัยเหล่านั้นได้บ้าง
โอ้โห
สมมติว่างานคือปัจจัยหลักที่ทำให้พี่หนุ่มเครียดใช่ไหม
อ่า
มันก็จะมี possibility ที่แบบว่าเฮ้ยเราออกจากงานได้ไหมหรือเราคุยกับหัวหน้าเพื่อปรับเปลี่ยน workload ได้ไหมถ้ามันเป็นเรื่องของ workload หรือว่า scope งานที่ไม่เหมาะกับเราเราคุยจัดได้ไหมแล้วเราก็ไล่ไปตาม
อืม อืม
possibility นั้นว่าเราสามารถทำอะไรกับมันได้ไหม
อืม อืมก็คือ
อืม
ต้องคอยเช็คสำรวจตัวเอง
ใช่ใช่
ว่าตอนเนี้ยเรารู้สึกยังไงแล้วก็เขียนออกมาเลย
ใช่แต่บางคนอ่ะเขียนออกมาแล้วสิ่งที่ยากที่สุดคือทำ
อ่า
อืม
มันไม่ลงมือทำสักทีอ่ะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปอยู่ตรงนี้นึง
ใช่ครับ แล้วมันก็จะเป็นความคิดที่วนลูปวนลูป
ฉันจะอย่างนั้นฉันจะอย่างนี้ก็
วนลูป ใช่ครับ
แต่แบงก์ก็ตัดสินใจ เขียนแล้วก็ทำ
ใช่ ผมทำ
อะไร
ช่วงที่หนักที่สุดผมตัดสินใจออกจากงาน
อ๋อ
แล้ว ไม่ทำอะไรเลย
เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม
เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเพราะรู้ว่าสิ่งแวดล้อม
อ่ะ
routine ที่เราเป็นอยู่
อืม
ไม่ใช่แล้ว
อ่ะ แล้วการออกไปอยู่เฉยๆ สำหรับบางคนมันอาจจะยากเนาะ
<laughs> ยาก
แต่สำหรับแบงก์ก็คืออาจจะมีสำรองมีอะไรไว้
อ๋อ ผมสำรองไว้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วพี่
อ่า
คือตอนเรียนผมตั้งใจเลยว่าผมจะเก็บเงินเท่านี้ผมจบมาปุ๊บ ไม่ว่าผมจะพลาดยังไงหรือว่าจะเอาไปทำอะไรลองอะไรใหม่ๆสุดท้าย เราจะไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นด้วยการไปยืมไปอะไรคนอื่น ผมก็มีตรงนั้นแหละ
เฮ้ย นายเจ๋งว่ะ
<laughs>
แปลว่าสามารถอยู่ได้
ปีหนึ่งโดยที่
ออกจากสิ่งแวดล้อมที่เราไม่โอเคได้ปีหนึ่งเลย
ปีหนึ่งจริงๆอยู่ได้นานกว่านั้นด้วย
ตอนนั้นทำอะไรครับปีหนึ่งที่ว่าง
ผมออกไปปุ๊บ ผมไม่คิดอะไรต่อเลย ผมปล่อยจอยตอนเช้าตื่นมาออกกำลังกายตอนเย็นไปเล่นบาสแล้วผมก็จะสนิทสนิทกับน้องประถมกับโรงเรียนของผมที่เป็นโรงเรียนเก่า
ๆอืม อืม อืม
น้องประถมน้องมัธยมก็ไปเล่นบาสผมก็วนอยู่อย่างนั้นตอนกลางวันก็ ไม่ทำอะไรกินกาแฟดูหนัง เรา ไม่คาดหวังด้วยนะว่าเราจะดีขึ้นเมื่อไหร่ยังไง
อ่า
ปล่อยไปเรื่อยๆ
ผ่อนคลาย
จน ผ่อนคลาย แล้ว เราจะรู้ว่าวันหนึ่ง เราจะรู้สึกว่าเรากลับมาแล้ว
เราจะมีความอยากละ
ใช่ มันรู้สึกเอง
อ่า
ไม่ต้องผมไม่ได้กดดันตัวเอง อืม
โอเค
อืมก็
เพราะฉะนั้นก็ต้องอาจจะต้องแต่ละคนก็อาจจะต้องหาวิธีของตัวเอง
ใช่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 
หาวิธีเพราะว่าบางคนก็อาจจะออกจากงานไม่ได้ไม่พร้อม
ใช่ ใช่
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับ condition ในชีวิตของผมผมโชคดีที่ผมแอบคิดมาล่วงหน้าไว้นิดนึง
อืม ซึ่งใครจะคิดตอนนี้ได้ก็ไม่สาย
ไม่สายไม่มีอะไรสายเลย
อ่า เออ
ไม่มีอะไรสายเลยพี่หนุ่มคือจริงๆอ่ะ <coughs> ผมอยู่ไปสักพักใช่ไหมมันก็ผมก็ไปขายซาลาเปาหน้าโรงเรียนด้วยพี่
อ๋อที่บอกเหรอ
<laughs> ผมก็ทำซาลาเปาเอง
อ่า
ทำจนมือ มือกับเท้าชา ไปหาหมอหมอบอกว่าเออถ้าทำแบบนี้ไปนานๆมีโอกาสเส้นประสาทปลายประสาทเสื่อม
แต่เราเรียนทุนที่เนเธอร์แลนด์
<laughs> อืม
มาขายซาลาเปาเราไม่คิดอะไร
อืมก็มีคนทักว่า
เออเขาจะต้องทักแหละ
ใช่ใช่ก็โฟกัสที่ตัวเอง
อ่ายอดเยี่ยม
อืม ใช่ก็ เขาไม่ได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราเขาไม่ได้รู้ว่าเรารู้สึกยังไงเขาไม่ได้ มีผลอะไรในชีวิตกับเรา <laughs> ฉะนั้น เราเท่านั้นแหละที่จะต้องดูแลตัวเองในที่สุด อืมผมคิดอย่างนั้นนะก็คือ ก็รักตัวเองก่อนอืม
โอเค เฮ้ยเจ๋ง
ใช่ใช่
รู้สึกดีไหมรู้สึกดีไหมรู้สึกดี
ก็ ดีมาก
ดีกับ
คือ เรา ต้องเห็นแก่ตัวมากขึ้นนิดนึง
อืม
เห็นแก่ตัวในที่นี้ไม่ได้ไปเอาเปรียบคนอื่น
อืม
แต่คือเราต้องให้ตัวเองบ้าง
อืม
เราต้องเหลืออะไรบางอย่างมาหล่อเลี้ยงตัวเราความสุขของเราเพื่อสุดท้ายแล้วเราจะส่งต่อ energy ดีๆความสุขดีๆให้กับคนอื่น
ไม่งั้นเราก็ทำคลิปสนุกไม่ได้ถ้าเราแบบ
เมื่อไหร่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับเราต้องหล่อเลี้ยงตัวเองก่อนที่จะไป
โอเค
ส่งอะไรดีๆให้กับคนอื่นถ้าเราเศร้าเราก็คนอื่นเขาก็รู้ว่าเขาได้รับ energy ความเศร้าไปจากเรา
โอ้แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างชีวิตตอนนี้
โหดีพี่ ดีมากคือพอตกผลึก สิ่งเหล่านั้นนะ โหกลายเป็นว่าเปลี่ยนเลย
อืม
รู้สึกเลยว่าแบบ mindset คือ shift แล้วกลายเป็น
ชิบหาย <laughs> ชิปอะไร
<laughs> shift
โอเค
เปลี่ยน
เปลี่ยน
คือชีวิตของเรามันมีอยู่แล้วเรื่องเครียดเรื่องหนักหน่วงมีอยู่แล้ว
อืม
มองให้มันเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวมันมามันก็ไป มันอยู่ที่เรานี่แหละเอาไปผูกใจกับสิ่งเหล่านั้นนานเกินไป อาจจะไม่นานเกินไปนะแต่แบบไม่ปล่อยมันสักทีก็ผมก็พยายามแบบว่าเวลาเครียดเยอะๆก็ปล่อยให้มันเครียดไป ไม่ได้คาดหวังว่าพรุ่งนี้ต้องหาเครียด
อืม
อะไร อนาคตต้องหาเครียดกี่วันก็ปล่อยให้มันเครียดไป
แต่ต้องรู้ตัว
ต้องรู้ตัว
ก็รู้ตัวรู้สึกตัว
ต้องรู้สึก ต้อง observe ตัวเองตลอดเวลา
อืม yeah
Yeah bro
อย่าง yellow <laughs> พอแล้วโอเค
<laughs>
โอเคเดี๋ยวโอ้ยเราเซอร์ไพรส์มากแล้วเราคิดว่าเอ้ยไอหมอนี่มันต้องมีอะไรดีแน่นอนแล้วเราก็รู้สึกไม่ผิดหวังที่ได้คุยกันอย่าง
ขอบคุณครับ
deep อะใช่ไหมพี่พูดถูกไหม deep talk แล้วก็
ใช่ deep talk
ลึกลงไปถึงข้างใน
ก้นบึ้ง
เผื่อใครจะได้ประสบการณ์ของแบงค์เอาไปใช้เนาะเผื่อว่าบางคนฟังอยู่เฮ้ยมันจริงๆนะมันจะมีเขาเรียกการส่งต่อ พลังงานดีๆไปถึงคนอื่นเสมอ
ใช่ใช่ใช่พี่มัน พลังงานมันส่งได้แม้แต่ในหน้าจอเราส่งออกไป
อ๋อ
มองตาก็ดูออกแล้วว่าเมื่อคืนลิเวอร์พูลชนะอะไรเงี้ย
<laughs> โอเค
<laughs>
4-3 โอเค
โอ้โห
ขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเราคุยเรื่องอะไรนะ
Maf
Math
Method
Method
เป็นวิธีการซ้อมโดยเอาหลักการมาจากดรฟิล มาเฟตอน
นี่ไม่โมนะ
ใช่ เดี๋ยวเอาเอ้ยแป๊บนึงนะ
ฮะ
ทำโพยมาทำโพย
โอเค
นี่
เดี๋ยว EP หน้าพบกับแบงค์ใน Math Method ใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอด
คือชีวิตของเรามันมีอยู่แล้วเรื่องเครียดเรื่องหนักหน่วงมีอยู่แล้ว
อืม
มองให้มันเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวมันมามันก็ไป มันอยู่ที่เรานี่แหละ เอาไปผูกใจกับสิ่งเหล่านั้นนานเกินไป อาจจะไม่นานเกินไปนะแต่แบบไม่ปล่อยมันสักที ก็ผมก็พยายามแบบว่า เวลาเครียดเยอะๆก็ปล่อยให้มันเครียดไป ไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ต้องหายเครียด
อืม
อะไร อนาคตต้องหายเครียดกี่วันก็ปล่อยให้มันเครียดไป
แต่ต้องรู้ตัว
ต้องรู้ตัว
ก็รู้ตัวรู้สึก
ต้องรู้สึก
ตัว
ต้อง observe ตัวเองตลอดเวลา
อืม yeah
Yeah bro <laughs>
ยกตัวอย่างได้ไหมครับ tempo long tempo อะไรเงี้ยเราทำอะไรบ้าง
มี <laughs> Hill เอา
อ่าโอเค
hill ก่อน hill ก็จะเป็น
อาคิว
hill repeat แบบtwo 2 นาทีคูณ4หรือว่าคูณ6ก็ผมจะปรับเลเวลประมาณ15 incline
โอ้